ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับช่องคนเสPLAYนะครับ เดี๋ยววันนี้วัดท่ากระบือกันหลวงพ่อรุ่ง อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ โอ้ร้อน หลวงพ่อรุ่ง องค์ใหญ่มากเลยทุกคน ฝั่งตรงข้ามนู้นน่าจะเป็นวัดนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดด้วย เราขอไหว้พระตรงนี้ก่อน เธอหยอดตู้ยังไง ฮะ ไป20พกมาไหม ไป เดี๋ยวครับทุกคนเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อรุ่งกัน องค์ใหญ่มาก เราไหว้พระก่อน เอาธูปมาปักไว้ตรงนี้นะทุกคน
อ้อมโบสถ์เลย
ฮะ
อันเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอก กินอะไรดีอ่ะ เห็นว่าข้างในวัดมีตลาดด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้าวยังไม่กินข้าวแต่เช้าเลย เธอแปะตรงนี้เหรอ ไม่ทันแล้วหมดแล้ว แปะจนหมดเลยทุกคน เห็นไหมทุกคนโอ้โหองค์ใหญ่มากหลวงพ่อรุ่ง ฮะ จอดในวัดเหรอ มันจะมีที่จอดหรือเปล่าล่ะ ดูดิ คนเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนวันอาทิตย์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวโทรศัพท์ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวรอแป๊บ
กำลังจะเดินข้ามฝั่ง กำลังเข้าไปวัดนะครับ ทุกคน
หลวงพ่อรุ่งสุดยอด
จะเดินข้ามฝั่ง
นี่นะ นี่นะเดี๋ยว ให้
ข้าวหลามขายด้วยทุกคน
รางวัลตาม
โคตรเท่
โอเคนะตามคนที่แจ้งอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเอามาซื้อ
เดี๋ยวให้ไปเลย นี่ผมทำวัด
ตอนนี้เราถึง หน้าวัดกันแล้วนะครับทุกคน โอ้ย น่าจะมีงานบวช ข้างใน ตอนนี้น่าจะไม่เห็นทุกคนเสียงดังมาก <laughs> ของกินเยอะแล้วทุกคน เดินไปดูเรื่อยๆว่าจะกินอะไรดี กินอะไรดีอ่ะเธอ ผักผลไม้เต็มเลยครับทุกคน ทางเข้าวัด คนเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนวันอาทิตย์ บรรยากาศภายในวัดก็สวยดีนะครับ ว้าวมีปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับเพื่อน เสี่ยงโชคก่อนทุกคน ยังไม่เข็ด หวยเพิ่งออกไปยังไม่เข็ด ชีวิตต้องสู้ <laughs> กี่ใบอ่ะ นี่เลย
เดี๋ยวข้าวต้มมัดไปกินมั้ง
ว้าวทุกคน ตลาดน่าจะเดินได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ เดินได้ทั้งซ้ายทั้งขวาโหคนเยอะมาก ของกินเยอะนะฮะ ยังไม่เอาหาข้าวกินก่อน ของหวานน่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน เราก็ไม่รู้จะกินอะไรดีตอนนี้ นี่อะไร ไม่เอา กินไม่ได้ท้องเสีย กินเธอก็ซื้อดิ ของกินเยอะนะ ลองมากันดูวันอาทิตย์มีตลาดด้วย เนี่ยข้าวกล่องเยอะแยะเลย ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
กินก๋วยเตี๋ยวก่อนเหรอ
หาอะไรกินก่อนกินก๋วยเตี๋ยวก่อนก็ได้ ข้างไหนอ่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวกินเตี๋ยวกันดีกว่าทุกคนไม่เตี๋ยวก็ผัดซีอิ๊วอะ เนี่ยที่นั่ง เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนทุกคน ได้แล้วครับทุกคนผัดซีอิ๊วน่ากินดีนะ จะขอตัวกินข้าวก่อนครับทุกคน อิ่มแล้วครับทุกคนหมดเกลี้ยงเลย มาไปกันต่อทุกคน ถ้าถืออยู่โทรศัพท์ตกทำไงวะเนี่ย งานหยาบเลยเนี่ย อากาศดีมากทุกคน ดูดิทุกคนโอ้โห
ขอให้โชคดีนะขอให้ร่ำรวยเดินทางปลอดภัยทั้งครอบครัวนะฮะ
บรรยากาศดีมาก มีให้อาหารปลาด้วยนะครับทุกคน ลมเย็นมากทุกคน ลองมากันดูนะครับอากาศดี เราไปออกตรงนู้นปะ สวยมากทุกคน คนเยอะมาก โอ้โหดูดิทุกคน
นะฮะถุงละ50 บาทนะฮะทำบุญกันได้นะครับ
นี่เป็นที่ไหว้พระทำบุญนะครับทุกคน มีงานแห่สิ่งแห่รถอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ถอดรองเท้าตรงไหนอ่ะ มาใครก็รับหมดเลยทุกคน อ๋อ <laughs> น่าสนุกเลยทุกคนนะ ได้ยินเสียงไหมทุกคนเสียงดังอยู่นะ เลยทุกคน มากราบ หลวงพ่อรุ่งก่อน สวยมากทุกคน ไปทุกคน ว้าว แต่กราบไหว้สักการะหลวงพ่อรุ่งอีกรอบหนึ่ง ทุกคน ลองมาดูนะครับทุกคน วัดหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาคร ข้าวหลามขายยังไงครับ ร้อน
ถ้าอย่างนี้เป็นช็อตค่ะ5 3 อัน 100จ้ะอันนี้30อันนี้35
3 อัน 100อันนี้3 อัน 100เหรอครับ
ใช่จ้ะเป็นไส้เผือกมะพร้าวอ่อน เอาอันนี้ก็ได้ ได้จ้ะ
เอานี้ 3 อันครับ ซื้อข้าวหลามกินก่อนกลับบ้านทุกคน อากาศร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
เอาขาวดำปนหรือว่า เอา ได้จ้า
เอาละครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันใหม่คลิปหน้า บาย